แต่ความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ต้องระวังถ้าเราภาคภูมิใจมากแล้วเราก็ อาศัยความเชื่อมั่นสั่งการสั่งการสั่งการสร้างอะไรใหญ่ๆสร้างเขื่อนสร้างสะพานนะครับฉะนั้นขยันมากรวยมากขยันมากรวยมากเรียกว่า เป็นข่าวดีสุดๆนะ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ลัคนาสถิตสิงห์นะครับงานในเดือนนี้นะครับเรียกว่าโดดเด่น มีความสบายใจมีความสำเร็จนะได้รับความร่วมมือนะแล้วงานจะสำเร็จลุล่วงโดยง่ายได้รับชื่อเสียงเกียรติยศนะได้เครดิตได้คำชมนะเรียกว่ามีโอกาส ได้รับความสำเร็จในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นพนักงานประจำนะครับแต่ความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ต้องระวังถ้าเราภาคภูมิใจมากแล้วเราก็ อาศัยความเชื่อมั่นสั่งการสั่งการสั่งการระวังการปะทะเอาไว้ด้วยนะครับจะต้องใช้ไม้นวมเข้าไปด้วยเวลาที่เราบริหารจัดการใดๆนะครับ ชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยนะครับเรียกว่า ขยันมากรวยมากนะครับมีโอกาสที่ได้เงินจากการที่เราทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจนะครับความมุ่งมั่นต่างๆยิ่งทุ่มเทมากยิ่งได้มากนะครับยิ่งตั้งใจมากก็ยิ่งได้มากเช่นสมมติถ้าเราเป็นฝ่ายขาย เราจะโทรหาลูกค้าจากเดิมสมมติเราโทรวันละ60คน พอเดือนมิถุนายนนี้โทรวันละ80อย่างนี้ก็จะได้ยอดเพิ่มฉะนั้นขยันมากรวยมากขยันมากรวยมากนะครับจะมีได้ทั้งคอมมิชชั่นได้เงินต่างๆเข้ามาหรือถ้าอยากได้เงินจากลูกหนี้เนี่ยขยันทวงนะขยันทวงมากก็จะได้มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเรื่องโชคลาภนี้ให้ลงทุนน้อยๆไว้ก่อนอย่าไปสนใจมากในเดือนนี้เน้นไปที่ในเรื่องของการที่เราปฏิบัตินะครับลงทุนลงแรงลงกำลังใจลงไปแล้วมันจะได้ผลตอบแทนนะ ชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยถ้าอยากจะลงทุนนะครับผมให้ลงทุนระยะยาวในกลุ่มการลงทุนพวก infrastructure นะครับสร้างอะไรใหญ่ๆสร้างเขื่อนสร้างสะพานนะครับสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรเงี้ยท่านไปลงทุนอย่างนี้ลงทุนระยะยาวส่วนถ้าอยากจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับให้เน้นการเทรดระยะสั้นนะครับแล้วก็มุ่งเน้นในการ ใช้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยของกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับท่านจะทำกำไรได้มากนะครับ รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้ว
แล้วคุณ
คุณ
คุณจะมีโชค
จะมีโชค
ในเดือนนี้นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักหวานชื่นนะครับหวานชื่นเกื้อกูลสนับสนุนนะเรียกว่ารักเราไม่เก่าเลยอย่างนี้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่มีคู่นะครับเรียกว่า เป็นข่าวดีสุดๆนะ เนื้อคู่ของคุณเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้นี่ผมใช้อย่างนี้เลยนะพอเกิดขึ้นแล้วที่เหลือท่านต้องตามหากันให้เจอนะแบบพรหมลิขิตเลยตอนนี้มีแน่ใครที่ไม่มีคู่นะครั้งนี้คือเนื้อคู่ฟังให้ดีนะครับฉะนั้นเกิดขึ้นแล้วท่านตามหาเริ่มตามหาตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ลัคนาสถิตสิงห์นะครับให้ไปทำบุญซ่อมแซมหรือสร้างศาสนสถานนะครับจะเป็นการร่วมบุญกระเบื้องร่วมบุญสร้างห้องน้ำร่วมบุญซ่อมหลอดไฟร่วมบุญโซลาร์เซลล์อะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนสถานนะครับจะเป็นการ เป็นเจ้าภาพเลยสร้างเองเลยหรือจะไปร่วมบุญได้ทั้งหมดนะครับและก็อุทิศบุญ358ให้คล่องๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น4หมวดใหญ่ๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ไม่สับสนและสามารถจัดเรียงเตรียมความพร้อมของตนเองนะครับฤกษ์แรกเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นฤกษ์ปลุกมหายันมนตานะครับท่านที่มีมหายันมนตานะครับไม่ว่าจะเป็นมหายันมนตาเก้านะมหายันปักษาสวรรค์เรียกทรัพย์มหายันปักษามันตรานะครับท่านต้องนำมาปลุกนะครับตามวันเวลาที่ผมได้ให้ไว้นะครับเพราะว่าการปลุกเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเพิ่มกำลังพุทธคุณเข้าไปอีกนะครับในทุกๆครั้งในทุกๆครั้งที่ท่านทำเนี่ยก็จะเป็นการประสิทธินะครับจากครูบาอาจารย์นะครับฤกษ์แรกนะครับวันที่10 มิถุนายนนะครับเป็นวันพฤหัสนะครับฤกษ์ที่2เป็นวันที่17 มิถุนายนนะครับเป็นวันพฤหัสเช่นกันนะครับฤกษ์ที่3เป็นวัน อังคารที่ 22 นะครับฤกษ์ที่ 4 คือวันพฤหัสที่ 24 โดย ในแต่ละวันเนี่ยนะครับให้ท่านทำเวลาตีสองนะทุกท่านที่ได้รับมหายันไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีมนต์คาถากำกับไว้ด้วยรวมถึงขั้นตอนในการทำพิธีนะครับท่านก็เรียงตามนั้นทำเหมือนเดิมนะครับเรียงตามนั้นบทสวดต่างๆถ้าใครที่หายไปแล้วกระดาษหายไปแล้วบทสวดท่านก็ไปดูที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะอยู่ในหมวดสถาบันพลังพุทธานุภาพท่านก็ไปสามารถดาวน์โหลดบทสวดต่างๆนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หมวดฤกษ์ที่2นะครับเป็นหมวดฤกษ์สำหรับจุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับเทียนสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะครับจะเป็นชุดที่ท่านได้บูชากันไปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็น3แท่งนะครับอยู่ด้วยกันซึ่ง ก็ต้องดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับส่วนท่านที่ได้ไปแล้วอย่าทำผิดวันนะครับอย่าทำผิดวันแล้วก็อย่าผิดขั้นตอนด้วยวันนะครับจะมีอยู่3วันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับวันแรกคือวันศุกร์ที่4มิถุนายนนะครับวันที่2คือวันพฤหัสที่17มิถุนายน และวันที่3คือวันที่ 24 เป็นวันพฤหัสเช่นกันนะครับคราวนี้ในเรื่องของเวลาฤกษ์นะครับเวลาฤกษ์เนี่ยจะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับท่านก็ต้องดูที่เทียนนะครับว่าที่ให้ไปที่เขียนเอาไว้เนี่ยเป็นเวลาไหนนะส่วนการทำในวันที่ผมกำหนด3วันนี้ท่านเลือกวันไหนก็ได้นะครับสามารถทำได้นะครับ หมวดฤกษ์ที่3นะครับเรียกว่าเป็นหมวดฤกษ์จุดเทียน ขอพรและขอเงินพระจันทร์นะครับวันขอเงินพระจันทร์เนี่ยนะครับจะต้องขอเงินอย่างเดียวห้ามขอเรื่องอื่นนะครับโดยท่านจะต้องเตรียมตามขั้นตอนที่ผมกำหนดเอาไว้หลายท่านที่ได้ทำพิธีไปแล้วก็บอกว่าโอ้โหมีความรู้สึกว่ามีความพิเศษและก็มีเงินได้นะได้โชคลาภอะไรกันมากมายอย่าลืมนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างนี้วันจันทร์ดับก็คือวันของเงินพระจันทร์นะครับวันแรกนี่คือวันที่10นะครับมิถุนายนเป็นวันพฤหัสนะเวลาฤกษ์นะครับท่านไปดูในเทียนแต่ละแท่งที่ผมให้ไปนะครับและวันที่2ก็คือเป็นวันปูรณมีคือวันจันทร์เพ็ญนะครับคือวันที่25มิถุนายนนะครับเป็นวันศุกร์นะครับ25มิถุนายนฉะนั้น2วันนี้ทำให้เหมือนกันนะครับวันแรกเนี่ย10มิถุนาคือวันจันทร์ดับนะครับวันจันทร์ดับเนี่ยห้ามอาบแสงจันทร์ไม่ต้องอาบน้ำมนต์ไม่ต้องทำน้ำมนต์ใดๆทั้งสิ้นและขอเรื่องเดียวก็คือเรื่องเงินนะครับส่วนถ้าเป็นวันปูรณมีเนี่ยนะครับคือวันจันทร์เพ็ญคือวันที่25เนี่ย อันเนี้ยท่านสามารถทำน้ำมนต์ได้ อาบแสงจันทร์ได้นะครับแล้วสวดแต่ละบทเวลานะครับไม่เหมือนกันแล้วที่สำคัญครั้งนี้จะต้องเขียนชื่อลงไปในเทียนด้วยนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับห้ามสับสนกันเทียนก็จะมี2สีนะบางคน บูชากันไปแล้วเดี๋ยวใช้สับสน วันอมาวสีจะสีแดงนะครับวันปูรณมีจะสีเหลืองนะท่านดูให้ดีแล้วกันอย่าสับสนเวลาเหมือนเดิมนะครับเวลาท่านไปดูที่ให้ไว้นะครับ หมวดเรื่องต่อไปนะครับก็คือพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธิจะมีขึ้นแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับและในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ผมจะให้ เป็นการรับแบบออนไลน์นะครับโดยที่คนที่อยากจะเข้าเรียนเป็นนักเรียนสมาธินะครับในรุ่นที่8นี้นะครับท่านจะต้อง สวดบทบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่ทำพิธีกันเนี่ยผมจะให้ท่านสวดนะครับสวดกันออนไลน์แบบ เรียกว่า ไลฟ์สดกันเลยนะครับจะมีขึ้นในวันที่ 24 นะครับเป็นวันพฤหัสที่ 24 นะครับเวลาประมาณ 5:30 น.ฉะนั้นทุกท่านก็ จะจดจำหมวดกันให้ดีแล้วกันนะครับก็ผมทบทวนให้อีกทีนะมีหมวดปลุกมหายันมนตานะครับมีหมวด จุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับมีหมวดจุดเทียนอวมสีและปุรณมีและก็มีหมวดพิธีรับศิษย์นะครับใครที่เรียนแล้วนะครับใครที่เข้าเรียนแล้วก็มาสอบอารมณ์กันได้ตลอดนะครับสอบอารมณ์กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao เรียบร้อยนะครับดวงประจำเดือนนะครับส่วนท่านใดที่ยังมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีความไม่สบายใจนะครับผมอยากแนะนำให้ท่านเนี่ยบูชาสักการะหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียนะครับมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ได้รู้จักพระพุทธศาสนานะครับท่านมีคุณูปการอย่างยิ่งนะครับพวกเราเนี่ยถ้าได้หมั่นสักการะบูชาอุทิศบุญอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับก็จะเป็นมงคลแก่ตัวเองทำให้ชีวิตเนี่ยรุ่งเรืองและสำเร็จสมปรารถนาได้นะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสจะเดินทางไปสักการะบูชาที่ถ้ำบัวแดงนะครับท่านสามารถมาได้ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 98 เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับจากถ้ำบัวแดงเลยเป็นสาขากรุงเทพมหานครนะครับ หากต้องการแก้ไขเบอร์โทรเปลี่ยนชื่อดูดวงส่วนตัวตั้งชื่อกิจการออกแบบโลโก้กิจการอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @opendao นะครับหรือโทร 336 6390 นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตาม อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับ หากอยากรู้จักผมนะครับ ไปดูได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net ครับ